บางกอกซอมบี้ อี พี สิบสาม ชายนิรนามมีหน้าตาแจ่มใสขึ้นหลังจากได้อาหารและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ผมจัดที่ทางให้เขาได้รับความสะดวกสบายเนื่องจากรับรู้ว่าเขาฝ่าความยุ่งยากมาไม่น้อย สถานที่มั่นของคุณต้านทานซากดิบไม่ไหวเราถูกล้อมกรอบมานานหลายวันนับจะเปิดฉากยิงคุณชื่ออะไรครับ ผมชาติชายครับ เขาตอบได้เต็มถ้อยเต็มคำมากขึ้นชาติชายเป็นชายหนุ่มอายุราวสามสิบต้นๆใส่แว่นกรอบหนาผิวขาวแม้หน้าตาดูซูบซีดเล็กน้อยแต่ดูเป็นนักครุ่นคิด ใครเป็นผู้นำที่นั่นคะ ผู้พันฟ้าน่านถาม ผู้พันเรืองฤทธิ์เขาเจนจัดมากเป็นผู้นำเรามาตลอด ผมหวังเข้าไปหาที่พึ่งหลบภัยแต่เราก็พลาดท่า กลายเป็นซากพวกนั้นเมื่ออาทิตย์ก่อน พวกเราสิ้นหวัง ไม่มีใครนำใครได้อีกต่อไป แย่งความเป็นผู้นำกันเกิดความขัดแย้งกันภายใน และรุนแรงมากกระทั่ง วินาทีที่คุณไปถึงนั่นแหละครับ นั่นคือการอวสาน เสียใจด้วยนะคะน่าเศร้าใจมากก่อนหน้านี้พวกคุณเหลือรอดกันกี่คนคะ ราวๆสามร้อยครับ ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน ค่อยๆทยอยกลายเป็นพวกนั้น สุดท้ายเหลือไม่ถึงห้าสิบคน มันมันน่ากลัวมากครับผมผมไม่คิดว่าจะรอดชีวิตมาได้ เอ่อคุณชายชายครับ เราน่าจะตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน ก่อนหน้านี้พวกเราก็มีกันหลายคน แต่ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ เราพยายามจะมีชีวิตรอดให้ได้นะ เออแล้วน้องสาวคนนี้ ชาติชายคงเห็นป่านยืนไม่พูดจาอะไร เธอพูดไม่ได้นะคะพ่อของเธอเสียชีวิตไปตอนที่เราไปติดอยู่ในบ้านของเธอ ผู้พันฟ้าน่านอธิบายกลายเป็นเรื่องที่ยากจะรับได้นะครับ น้องสาวของผมก็กลายเป็นพวกนั้นไปต่อหน้าพวกเขายิงเธอต่อหน้าผมมันมัน ชาติชายน้ำตาคลอหลบสายตาลง หวังว่าพวกเราคงจะรอดจากเคราะห์กรรมเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะผู้พันฟ้าน่านพูดขึ้นมา คุณมีอะไรจะบอกเราไหมครับเล่าเรื่องของคุณให้เราฟังหน่อยจะได้ไหม ตลอดหลายเดือนมานี้เราไม่ได้คุยแลกเปลี่ยนกับใครเลย อยากรู้ข้อมูลจากมุมมองอื่นบ้างนะครับ ผมเอนกายลงกับกองกล่องกระดาษชำระตั้งใจฟังสิ่งที่ชาติชายพลั่งพลูออกมาจากความทรงจำของเขาผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นนักเคมีชีวภาพทำงานในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเขาทำงานในแลบโรคาวิทยามีหน้าที่สังเคราะห์ตัวอย่างหาเชื้อไวรัสในเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตแบบต่างๆเฉพาะที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักมาก่อน คุณใส่ชุดกลาวไปไหนมาไหนตลอดเลยหรือคะ เออผมบอกพวกเขาว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยมีใครอยากจะสุงสิงกับผมหรอกครับ ผมเอ่อติดนิสัยอยู่คนเดียวมาจากแลบนะครับเลยไม่ได้บอกอะไรกับพวกเขาเลย คุณน่าจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง เพื่ออย่างน้อยอาจทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมเอื้อมมือขวามาสัมผัสริมฝีปากครุ่นคิด เอ่อ ใครจะเชื่อล่ะครับไม่มีใครสนใจหรอก พวกเราใช้เวลาส่วนใหญ่นี้ตายหัวซุกหัวซุนไปตามที่ต่างๆ ผมเอ่ออยากบอกผู้คนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าซากดิบด้วย เขาหยุดเว้นจังหวะเพื่อดื่มน้ำผลไม้ผมคุณเอ็มและผู้พันต่างมองหน้ากัน ถึงผมจะเป็นคนช่วยเข้ามาแต่นั่นก็ด้วยสัญชาตญาณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอย่างแท้จริง ทั้งไม่รู้นิสัยใจคอยังไม่อาจแยกแยะได้ว่าสิ่งที่ชาติชายพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ผมพยายามไม่แสดงอาการอะไรที่จะทำให้เขาอึดอัดและรอฟังสิ่งที่เขาจะพูดต่อ ต้นเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจาก เกาะแห่งหนึ่งครับ เกาะแห่งหนึ่งที่ไกลออกไปในทะเลอันดามัน สถานท่องเที่ยวซึ่งเต็มไปด้วยผู้คน คุณลองคิดดูนะครับผู้คนหลั่งไหลเข้าไปไม่ขาดสายที่แห่งนั้นเป็นแค่เกาะซึ่งมีพื้นที่จำกัดเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหมดนำไปจากแผ่นดินใหญ่ กระทั่งน้ำจืดยังต้องขนใส่เรือไปเลี้ยงคนทั้งเกาะรวมทั้งนักท่องเที่ยว คุณลองนึกถึงของเสียที่ถูกถ่ายทิ้งหรือเปล่าครับ หลายต่อหลายปีนับจากผู้คนรู้จักเกาะแห่งนี้จนก่อนหน้าจะเกิดมหันตภัยทางชีวภาพ ของเสียเหล่านั้นหายไปไหนรู้หรือเปล่าครับ ทุกอย่างมันซึมลงสู่ใต้ดิน ลึกลงไปแค่ศอกเดียว เลือกขุดตรงไหนก็ได้ครับเราจะพบน้ำเน่าสนิท ผมรู้เรื่องนี้มานานแล้วนะครับแต่ทั้งหมดของความล่มสลายเหล่านั้นเหมือนรออะไรบางอย่างซึ่งเป็นส่วนผสม เดี๋ยวค่ะฉันไม่ค่อยเข้าใจที่คุณพูดรอส่วนผสมอะไรอะคะแล้วทำไมต้องรอด้วย เออขอโทษทีนะครับผมพูดเร็วไปหน่อย เออเล่าต่อเถอะครับ ดูเหมือนคุณเอ็มจะสนใจจดจ่อเป็นพิเศษ ทีแรกผมไม่ค่อยสนใจนักหรอกครับ แต่ว่า เกาะแห่งนั้นตั้งอยู่บนความหมักหมมกลายเป็นมลพิษในดินเรื้อรังช่วงนั้นงานผมล้นมือและเจ้าหน้าที่ก็มีจำกัดแต่ผมมารู้สึกผิดปกติหลังสึนามิไม่นานครับ สึนามิเหรอครับผมขมวดคิ้วยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ใช่ครับ ผมเอ่อยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คงจะรู้จักเชื้อเอดส์กันดีใช่ไหมครับ เรื่องอย่างนี้อธิบายยากอะ พูดง่ายๆก็คือ มันมีปุ่มของธรรมชาติอยู่แห่งหนึ่ง เล็กมากๆขนาดเท่าปลายเข็ม ธรรมชาติซ่อนไว้ใจกลางป่าในแอฟริกา เป็นสถานที่ซึ่งธรรมชาติไม่ยินยอมให้มนุษย์เข้าไป แต่แล้วในยุคนี้มนุษย์หักล้างถางพงเข้าไปกระเทาะปุ่มนี้เข้า พอปุ่มบอบบางของธรรมชาตินี้ถูกกระทบ คุณรู้ไหมครับ เชื้อโรคเนี่ยก็แพร่ออกมา แล้วก็กลายพันธุ์ และก็ขจัดให้มนุษย์อยู่ในภาวะสมดุล ปุ่มนี้แหละครับ คือปุ่มเตือนภัย เป็นสัญญาณเตือนภัย โอ้ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย คุณเอ็มคลางในลำคออย่างสนเท่ที่สุด ครับ เหตุการณ์ลักษณะนี้นี่เกิดขึ้นบนเกาะแห่งนั้น ผมสันนิษฐานว่าหลังวิกฤตการสึนามิ มันได้นำอะไรบางอย่างมาจากใต้ทะเลลึก แล้วก็ฝากไว้บนเกาะที่เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ แล้วก็เติบโตใต้ดิน แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่ามันเติบโตได้ดีมาก มันหมักหมมแล้วรอคอย วันหนึ่งเครื่องบินลึกลับของอเมริกา ก็นำส่วนผสมมาตกลงพอดีพอดีเลย ส่วนผสมคือสารกัมมันตรังสีครับ กระตุ้นการเติบโตของเชื้อไวรัสบางอย่าง เอ ไม่รู้สิ ทำไมคุณถึงรู้เรื่องนี้ครับ ดูมัน มัน มันเหมาะเจาะเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย มันเหมือนไม่บังเอิญเลยอะ ผมอยากถามว่าคุณรู้ได้ยังไง ความสงสัยของผมทวงถามขึ้นมา ชาติชายหันมามองผมด้วยสายตาแห่งความเศร้าทั้งมวล ก็เพราะผมเป็นคนตรวจเนื้อเยื่อของเหยื่อที่ติดเชื้อคนแรกกับมือเองเลยครับ โอ้ย บ้าไปแล้ว คุณเอ็มอุทานออกมา ตลอดเวลานี่คุณเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเหรอ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ ไม่อยากเชื่อเลย ว่าคุณเป็นผู้กุมความลับ เออ เออ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ผมไม่ได้นิ่งนอนใจ ผมบอกเรื่องนี้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องไปแล้ว แต่ แต่คุณเชื่อไหม ไม่มีใครเชื่อผมเลย คุณเข้าใจไหม ไม่มีใครเชื่อผมเลย ไม่มีใครเชื่อผมเลย ชาติชายร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย ผมผละออกมาจากตัวเขา ไม่คลายขุ่นมัว แม้จะรู้ว่าโทษชาติชายไม่ได้ก็ตาม หากเป็นเขาผมจะพยายามให้ผู้คนรับเรื่องนี้ให้ได้ คุณอย่าคิดมากไปเลยครับทิม เราย้อนไม่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว คุณเอ็มตบบ่าผมเบาๆ ผมพยักหน้าแล้วเดินกลับเข้ามา ผมขอโทษครับคุณทิม ผมน่าจะทำทุกวิถีทาง เรื่องเลวร้ายอย่างนี้จะได้ไม่เกิดขึ้น ผมขอโทษ ผมขอโทษ ช่างเถอะครับ ผมเข้าใจความรู้สึก คุณไม่ใช่คนผิดหรอก มันเป็นชะตากรรม คุณเชิดชายรู้จักเชื้อร้ายชนิดนี้ดีแค่ไหนคะ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมถึง ถึงอยู่แบบนี้ได้อ่ะ ครับ แม้จะ แม้จะมีเวลาไม่มากนัก แต่ผมก็สรุปได้ตั้งแต่แรก ผม ผมเห็นมันจัดการกับเนื้อเยื่อ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน คุณรู้ไหมครับ มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดที่มีความพิเศษมาก มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วอาศัยเนื้อเยื่อเป็นขุมกำลัง พวกมันลามตัวสานตัวเป็นมวลที่มีพละกำลัง มันอาศัยในร่างพาหะ แล้วจะทำให้สามารถลุกขึ้นมาเดินไปไหนมาไหนอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญ เชื้อไวรัสชนิดนี้ มีกลไกป้องกันตัวเองอย่างมีนัยสำคัญด้วยครับ แต่มันก็ต้องอาศัยร่างพาหะที่สมองยังสมบูรณ์อยู่ใช่ไหมคะ เพราะมันต้องทรงตัวได้ ใช่ครับ ศูนย์กลางบัญชาการ การเคลื่อนไหวอยู่ที่สมอง มันใช้สมองควบคุมการเคลื่อนไหว โดยฝังที่เนื้อเยื่อ แล้วมันก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าในระดับกระตุ้นเนื้อเยื่อให้ขยับเหมือนกลไกการทำงานของมนุษย์เลยครับ เอ้ย สมองก็เลยเป็นส่วนบอบบางที่สุด เมื่อเราจัดการทำให้สมองเสียหายเป็นส่วนใหญ่ มันจะสูญเสียความควบคุม และการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ผมเข้าใจถูกไหมครับ ผมถามสิ่งที่ค้างคาใจ ใช่ครับ แต่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ผมอยากถามหน่อย หลายสัปดาห์มานี้ เออไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงในพวกมันอะผมว่ามันมีอยู่สองพวก ซากดิบที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน มีส่วนหัวที่หนาขึ้นชนิดที่ อ่า ยิงไม่เข้าด้วยกระสุนเก้ามม เออ นั่นครับครับครับนั่นเลย ผมกับคุณเอ็มพยายามสอบถามสิ่งที่ต้องการ นี่นี่คือรูปแบบหนึ่ง แต่มันมีอีกรูปแบบหนึ่งด้วยครับ มัน มันจะเป็นต้องรักษาร่างที่อาศัยให้นานที่สุด ความสามารถของไวรัสชนิดนี้ที่ผมทึ่งอย่างมากก็คือ มันสามารถแบ่งเซลล์เนื้อเยื่อได้ด้วยครับ นี่เป็นประเภทแรก ส่วนอีกประเภทคุณคงเห็นแล้วนะครับ ครับครับ รูปร่างมันคล้ายมนุษย์ตัวเล็กเท่าเด็ก มันกลายพันธุ์หรือไงครับคุณชาติชาย เอ่อ จะว่ากลายพันธุ์ก็ไม่เชิงครับ มันเป็น มันเป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีคุณสมบัติต่างกันออกไป ไวรัสพวกนี้สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้มากกว่า ที่ที่พวกเราเห็นทั่วไปอะครับ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยร่างมนุษย์ทั้งร่าง มัน มันกินและใช้เนื้อเยื่อจำนวนไม่มาก หมายความว่ามันกินเศษเนื้อแล้วปั้นใหม่เหรอครับ แล้วแล้วมันเคลื่อนไหวด้วยกระแสไฟฟ้าล้วนๆเลยเหรออ๋อน่าจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ ปั้นใหม่โอ้เลียนแบบมนุษย์ แบบนั้นเลยเหรอครับ คุณเอ็มสงสัย ใช่ครับ มันเฉพาะเจาะจงที่เรา เพราะมันเป็นไวรัสที่ เอ่อ มันไม่ได้บ่อนทำลายเพียงอย่างเดียวครับ มันเป็นนักล่า นี่แหละครับความพิเศษของพวกมัน ให้ตายสิ ผู้พันฟ้าน่านขมวดหัวคิ้ว เม้มริมฝีปากโดยไม่รู้ตัว ผู้รอดชีวิตเหลือน้อยลงทุกวัน ซากดิบมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะมีชีวิตอยู่รอดกันสักแค่ไหนเนี่ย คุณเอ็มส่ายหน้าแล้วก็เดินแยกตัวออกไปชาติชายครุ่นคิดอยู่นานเขาพยักหน้าเล็กน้อยเหมือนนึกขึ้นได้ อ่า อ่า ยังพอมีหวังนะครับผมเออผมพกไอ้นี่มาด้วยฮะ ก่อนหน้านี้มีคนที่ติดต่อกับกลุ่มคนอื่นได้แม้ว่าสัญญาณจะขาดขาดหายหายผมว่ามันมันอาจจะมีประโยชน์กับเรา ชาติชายล้วงแผ่นวงจรไฟฟ้าทรงกลมและแบนขนาดเท่าเหรียญสิบบาทออกมาจากกระเป๋ากางเกง มันมีไฟอ่อนๆสีส้มกระพริบเป็นจุดเล็ก มันคืออะไรครับคุณเอ็มสงสัยหยิบมาดูอยู่ชั่วครู่แล้วยื่นต่อให้ผู้พันฟ้าน่านเธอรับไปพลิกดูแล้วตอบข้อสงสัยแบบทันที ดูเธอตื่นเต้นกับวัตถุชนิดเล็กๆชิ้นนี้เป็นพิเศษ โอ้ my god เครื่องส่งสัญญาณขนาดไกล โอ้ชิ้นนี้ย้อนยุคสุดๆแต่เรียกได้ว่าทันสมัยสุดๆโอ้ แปลกมาก ใช่ครับดีที่ผมผมคว้ามาติดมือได้ทันเลยครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับมันใช้ประโยชน์แบบไหนครับคุณเอ็มถาม มันเป็นเครื่องเคาะรหัสมอสค่ะผู้พันเฉลย น่าแปลกใจมากคุณรู้ได้ยังไงครับ ชาติชายถามด้วยความฉงน ดูก็รู้แล้วค่ะครอบครัวฉันขายเครื่องมือสื่อสารมายาวนานเรื่องแบบนี้ฉันสัมผัสตั้งแต่เด็กๆสงสัยน่าจะเป็นพันธุกรรมมั้งคะ ผู้พันยิ้มพวกเราต่างมองหน้ากันแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนึกถึงกฎข้อหนึ่งของพวกเราว่าห้ามเปิดเผยสถานะทหารของผู้พันรวมถึงกองกำลังเล็กๆของพวกเราด้วย คลื่นวิทยุแบบนี้ไม่มีปัญหาต่อการรับรู้ของพวกซากดิบหรอครับผมไม่ค่อยไว้ใจเครื่องมือสื่อสารอยู่แล้วจึงเกิดความกังวลและตั้งคำถามขึ้น ชาติชายยิ้มเป็นครั้งแรกแล้วตอบว่า ไม่ต้องห่วงครับทหารในหน่วยทหารสื่อสารประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับตอนนี้นะครับไม่ต้องกลัว แสดงว่าต้องมีอีกเครื่องซึ่งสามารถตอบรับกันได้ด้วยสินะครับผมลังเลในประสิทธิภาพของมัน ถูกต้องครับคุณทิมคุณทิมอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับทหารประดิษฐ์ขึ้นมาหลายสิบเครื่อง แล้วไอ้เจ้าเครื่องเล็กๆเนี่ยมันถูกกระจายออกไปครับ ด้วยวิธีไหนครับ อ่า นกพิราบครับ ฮ่าจริงอะ ย้อนยุคไปไกลเกินกว่าที่ผมจะเดาถูกเลยนะครับเนี่ย ครั้งแรกที่เห็นผมเองก็ไม่เชื่อสายตาเหมือนกันครับ แถมยังหัวเราะแบบคุณนี่แหละเราเคยเข้าไปติดอยู่ที่ตึกแห่งหนึ่งในตึกนั้น คุณรู้ไหมครับมันเต็มไปด้วยกรงนกมีคนหัวใสคิดวิธีนี้ขึ้นมา เราไม่ได้คาดหวังว่าจะสำเร็จนะครับ อย่างว่าเครื่องนี้มันเป็นแค่ชิ้นส่วนประดิษฐ์ในยามว่างของทหารสื่อสาร แต่ เราแค่สุ่มนกตัวที่ดูคุ้นกับคนมากที่สุด เราลองพันเทปกาวกับขามันไว้ แล้วปล่อยไปเลยหลายตัวทีเดียวครับ ไม่รู้คุณอื่นคิดยังไงนะครับ แต่ว่าผมนี่โคตรจะลุ้นเลยเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีความหวังในตอนนั้นคุณคงรู้นะครับว่าเราติดอยู่ในเมืองที่ล่มสลายฉับพลัน อะไรที่เป็นแสงสว่างเล็กๆน้อยๆมันมันคือแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับเพื่อความอยู่รอด เราจะทำทุกอย่าง แล้วคุณเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ชาติชายเว้นวรรคชั่วครู่เพื่อระงับความตื่นเต้นในใจราวกับเหตุการณ์น่ายินดีเพิ่งเกิดขึ้น วันหนึ่งเราได้รับการตอบรับอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ฉันว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นยากมากแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว การสื่อสารได้ผลยังไงบ้างคะ ผู้พันฟ้าน่านถามขึ้นมา มีกลุ่มกองกำลังลาดตระเวนเข้ามา หาผู้รอดชีวิตและก็บอกตำแหน่งทำการอพยพครับ อะไรนะคะ มีกลุ่มกองกำลังลาดตระเวนเข้ามาหาผู้รอดชีวิต แล้วอพยพไปที่ไหนคะ เอ่อพวกเขาไม่ได้บอกอะครับมันมันเป็นช่วงที่เรากำลังถูกรุกอย่างหนักจากผู้คืนชีพมันเกิดขึ้นรวดเร็วอะจู่ๆผู้คืนชีพก็แห่เข้ามาจากทุกทิศทางแล้วแล้วแล้วเราก็รอครับ แต่แต่ที่สุด มันก็ไม่มีใครได้อพยพไปไหน คุณพอจะใช้เครื่องนี้เป็นหรือเปล่าครับพวกลาดตระเวนอาจจะยังอยู่ใกล้ๆนี้ อืมขอฉันลองดูนะคะผู้พันฟานน่านพลิกกดปุ่มเล็กๆในเครื่องส่งไฟจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวเธอใช้นิ้วชี้เคาะไปตรงพื้นที่ว่างใต้ไฟสีเขียวเป็นจังหวะ เธอรออยู่ระยะหนึ่งเมื่อไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจึงปิดเครื่อง เราต้องรอใช่ไหมครับ ผมถาม ค่ะ ปิดเครื่องเพื่อประหยัดพลังงานหวังว่าเราคงจะโชคดี สองวันผ่านไปยังไม่มีสัญญาณตอบรับเกิดขึ้นพวกเราเริ่มกระสับกระส่ายเว้นแต่คุณชาติชายซึ่งดูเหมือนจะใจเย็นกว่าใคร คงเป็นเพราะผ่านการรอคอยเครื่องส่งเล็กจิ๋วชิ้นนี้มานานก่อนพวกเรา แต่ทุกครั้งที่ผู้พันเปิดเครื่องเขาจะเข้ามาดูด้วยใจจดจ่อเสมอ ล่วงเข้าวันที่สามระหว่างที่ผมกำลังตรวจตราความเรียบร้อยบนช่องใต้หลังคาคุณเอ็มก็มาบอกว่ามีสัญญาณตอบรับแล้ว ผมรีบลงมาที่ห้องพร้อมกับความหวังเต็มเปี่ยม มีสัญญาณตอบรับแล้วค่ะคุณทิมผู้พันบอกทันทีที่ผมไปถึงเฮ้ยเป็นไงบ้างครับผู้พัน พวกเขาเป็นหน่วยงานภาคีเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิต ก่อนค่ำวันนี้จะส่งเฮลิคอปเตอร์มารับเราไปยังฐานชั่วคราวค่ะ ผู้พันแววตาเป็นประกาย เราจะสร้างโลกใหม่ไปด้วยกันนะครับ ชาติชายพูดเป็นในเขายิ้มเปิดเผย มีอะไรที่คุณอยากบอกผมหรือเปล่าครับ ทิมถามด้วยความฉงน พวกเขามาตามหาผมนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกครับ เชื้อไวรัสชนิดนี้พิเศษมากๆ ผมใช้เวลาที่มีจำกัด ศึกษาค้นคว้าหาทางแก้ มันเหมือนผมมีลางสังหรณ์บางอย่าง ผม ทำแอนตี้ตัวอย่างไว้ที่แลบ ฮะ คุณ คุณทำได้แล้วเหรอครับนี่ ผมตื่นเต้นมาก คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้ช่วยเหลือบุคคลสำคัญไว้ได้ ทุกคนมีอาการตื่นเต้นเช่นเดียวกัน อ่า มันยังไม่สมบูรณ์ครับ นั่น นั่นทำให้ผมไม่แน่ใจนัก พอจะมีหวังไหมครับ คุณเอ็มถามด้วยความกระตือรือร้น อ่า น่าจะพอมีหวังได้นะครับ แต่ผมต้องได้แอนตี้ไวรัสนั้นมาก่อน แล้วมันอยู่ที่ไหนกันนะครับ แอนตี้ไวรัสที่ว่า คุณเอ็มถาม เอ่อ ในแลบเพาะเชื้อที่โรงพยาบาลกลางเมืองครับ ชาติชายตอบคุณเอ็ม ผมพอรู้เลาๆเพราะที่นั่นคือจุดเริ่มต้น ขณะที่ผมกำลังเดินซื้อของอยู่ในห้าง และเผอิญเหลือบมองโทรทัศน์ เป็นวันที่มีเฮลิคอปเตอร์นำผู้ป่วยเข้ามา ช่วงเวลานั้นก่อนเกิดวิกฤตไม่นาน ผมสงสัยอยู่เหมือนกันว่าคุณชาติชายเอาเวลาที่ไหนทำแอนติไวรัส ผมหนีจากแถวนั้นแหละครับ ตรงนั้นเป็นศูนย์กลางเหมือนระเบิดปรมาณูถูกหย่อนลงที่นั่น แล้วก็ตูม แต่นั่นมันเกิดขึ้นเร็วมาก คุณ คุณชาติชายใช้เวลาสกัดแอนตี้ไวรัสช่วงนั้นเหรอครับ ผมถามด้วยความแปลกใจ เอ่อ ที่คุณชิมเห็นนั่นเป็น เป็นช่วง ช่วงแพร่เชื้อออกไปแล้วครับ คือคนป่วยคนแรกที่ทางโรงพยาบาลรับเข้ามา ก่อนหน้านั้นนับเดือนผม ผมก็ไม่รู้มีคนติดเชื้ออีกได้ยังไง แต่แต่ว่าคนแรกที่ติดเชื้อนั่น ตายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หลังเกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้น ผมติดตามใกล้ชิดช่วงนั้น เชื้อไวรัสมันมันยังไม่แข็งแรงครับ เราก็เลยเก็บไว้อย่างดีในห้องปลอดเชื้อ แล้วเราก็รักษาสภาพศพไว้ ชาติชายอธิบาย ระหว่างนั้นผู้พันฟ้าน่านเข้ามาบอกพวกเราว่าเฮลิคอปเตอร์จะเข้ามาถึงในห้านาที เธอพาป่านขึ้นไปก่อนตามด้วยคุณชาติชาย คุณเอ็มและผมรั้งท้าย ทุกคนไต่ขึ้นไปยืนบนหลังคาก่อนเสียงใบพัดกวาดกระแทกอากาศคึกโครม บินอยู่เหนือหัวเพียงเสี้ยววินาที บันไดเชือกจึงถูกโยนลงมา หลังจากทุกคนตะเกียกตะกายไต่ขึ้นไป ผมจึงโหนเชือกไต่ตามเป็นคนสุดท้าย และยกนิ้วสัญญาณว่าทุกอย่างเรียบร้อย ระหว่างที่เครื่องเฮลิคอปเตอร์กำลังเคลื่อนเบี่ยงออกจากโกดัง ผมกวาดสายตาสำรวจเป็นครั้งสุดท้าย